ค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าเมื่อวานนี้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้มีการแถลงนโยบายนะคะแล้วก็ทิศทางในปีหน้าว่าจะเป็นยังไงแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราพูดถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการลงทุนเราก็ต้องดูคุณภาพของบริษัทจดทะเบียนด้วยนะคะถ้าเกิดเรามากลั่นกรองแล้วเนี่ยบริษัทจดทะเบียนของเราปีนี้ไปได้ไม่เลวเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นการระดมทุนที่มากที่สุดนะคะถึง สามสิบแปด หลักทรัพย์ด้วยกันนะคะเรื่องราวตรงนี้จะเป็นยังไงเราไปติดตามเรื่องนี้กันกับทางด้านของคุณชนิตร ชาญชัยณรงค์ท่านเป็นรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ คุณชนิตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะสำหรับถ้าเกิดเรามาดูภาพรวมของบริษัทจดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยคุณชนิตประเมินแล้วเป็นไปดังเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ไหมคะ
ถ้ามองสองขานะครับ <coughs> ขาหนึ่งคือบริษัทใหม่ที่เข้ามาจดทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
เรามีทั้งหมดสามสิบแปดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับจริงๆก็เกินคาดเพราะว่าแม้กระทั่ง
อืม
เอ็ม เอ ไอ เองเนี่ย
ค่ะ
ตั้งมาสิบห้าปีปีนี้ก็ทำลายสถิติในการที่มีบริษัทใหม่เข้ามาจดทะเบียนเนี่ยปีนี้ถึงสิบห้าบริษัท
โอ้โห
นะครับซึ่งอดีตเนี่ยเคยสูงสุดปีสี่เจ็ดเนี่ยประมาณสิบสี่บริษัท
ค่ะ
ปีนี้ก็ทุบสถิติเก่าอันนั้นทิ้งไว้
ทำลายสถิติไปเลยนะคะ
นะครับวันนี้เองเนี่ยในแง่ของการระดมทุนเองเนี่ยแม้กระทั่งในทั้งตลาดแรกที่เราเรียกว่า ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เงินจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านนี่ไม่เคยมีใครที่จะคิดนะครับว่าบริษัทจดทะเบียนสามสิบแปดหลักทรัพย์เนี่ยสามสิบแปดแห่งเหล่านี้เนี่ยจะสามารถใช้ตลาดทุนในการระดมทุน
ค่ะ
มูลค่า Market Cap ปีนี้ ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้าน
อืม
นะครับซึ่งซึ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์เช่นเดียวกันมันมันมองให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยตลาดทุนเริ่มที่จะฟังก์ชัน
ค่ะ
เพราะว่าในอดีตเนี่ยนักลงทุนมองเฉพาะแค่หุ้น ก็คือบริษัทจดทะเบียนแต่วันนี้เราพูดถึงโครงกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ อืม
เราพูดถึงกองทุนอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในแง่ของหุ้นเองแล้วก็มีการเปิดอีก เขาเรียกว่าอีก choice หนึ่งให้กับบริษัทไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศสามารถเอาทรัพย์สินเหล่านั้นกลับมา แรกก็ ซี เค Power ที่สปป.ลาว
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าเราก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพรวมแล้วผมเชื่อว่าปีนี้เป็นไปมากกว่าที่เราตั้งเป้าไว้ด้วยซ้ำไปครับ
ค่ะ เท่าที่คุณชนิตได้เล่าให้ฟังมาแสดงว่าวิวัฒนาการของตลาดทุนของเราเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่ามีการพัฒนาไปอย่างค่อนข้างที่จะล้ำหน้าแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมองว่าตลาดหลักทรัพย์ก็คือโอเคบริษัทในประเทศแล้วก็เข้ามาระดมทุน
ครับ
เอาบริษัทเข้าจดทะเบียนแล้วก็มีการซื้อขายหุ้นกันเท่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยฟังก์ชันของตลาดทุนมันเป็นมากกว่านั้นแล้ว
ครับครับ เพราะว่าเครื่องมือที่เราออกมาในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มกลไกเริ่มทำงาน เริ่มต้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนเอาบริษัทแม่เข้าจดทะเบียน
ค่ะ
สักพักหนึ่งทำธุรกิจไปก็สามารถที่จะขายทรัพย์สินนั้นเข้ากองทุนอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มทุนกองทุนอสังหาริมทรัพย์ได้เงินเข้ามาพัฒนาต่อ ราคาหุ้นแม่ก็เพิ่มขึ้นกำไรก็เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันผู้ที่ถือสินทรัพย์ตัวตัวหน่วยลงทุนตัว
อือฮึ
property fund
ค่ะ
ก็ได้รับยิวที่สูงกว่าถ้าเขาเอาเงินไปฝากธนาคาร
อืม
ความเสี่ยงก็น้อยกว่า นะครับความเสี่ยงสูงกว่าไปฝากธนาคารแต่ความเสี่ยงน้อยกว่าที่ไปซื้อหุ้นตัวหุ้นตัวแม่
ค่ะ
แล้วก็มีกลไกวิธีแบบนี้เพื่อช่วยให้เขาสามารถเติบโตได้มันเป็น product mix นะครับแล้วผมเชื่อว่าการที่เราโฟกัสเรื่องนี้มากขึ้นเนี่ย ปีหน้านักลงทุนเองก็สามารถเข้าถึงตัวกองทุนโครงสร้างพื้นฐานตัวกองทุนอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบใหม่
ค่ะ
ที่เราเรียกว่ากอง trust
ค่ะ
ด้วยครับผม
ค่ะทีนี้ถ้าเรามาดูกันเนี่ยนะคะเมื่อกี้คุณนิดบอกว่าแบ่งเป็นสองขาขาหนึ่งก็คือบริษัทที่เข้าใหม่คือไอพี
เข้าใหม่ครับ
โอ และบริษัทที่อยู่เดิมล่ะคะเป็นยังไงบ้างเพราะจริงๆนักลงทุนเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะกลัวเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพคือบริษัทยิ่งเยอะตลาดหลักทรัพย์มีการดูแลควบคุมคุณภาพของบริษัทจดทะเบียนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมจะเชิญชวนว่า เวลาเราดูพวกเอกสารจะเป็นบทวิเคราะห์ก็ดีจะเป็น
ค่ะ
fact sheet ก็ดีเราเคยติดไอตัวสามดาวสี่ดาวห้าดาวที่เราพูดถึงตัวบรรษัทภิบาล
ค่ะ
ของแต่ละบริษัทนะครับว่าถ้ามีสามดาวหรือสี่ดาวหรือห้าดาวผมว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วโดยเฉพาะเวลาเราไปประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ
ค่ะ
บริษัทเข้ามาอย่าเพิ่งไปถามเขาเพราะถ้าเขาต้องจดทะเบียนสักปีกว่าๆสองปีถึงจะถูกวัดแต่บริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนนานแล้วแล้ว
ค่ะ
ยังไม่สามารถได้อย่างน้อยๆสามดาวเนี่ย
อือฮึ
นักลงทุนก็ต้องถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับบรรษัทภิบาล
ทำไม ค่ะ
โดยเฉพาะถามไปที่กรรมการ
ค่ะ
อย่าไปถามผู้บริหาร
อืม
นะครับประเด็นเรื่องของพวกพวกเรื่องของตัว ซี จี scoring เนี่ยหรือ corporate governance เนี่ยนะครับเราควรจะไปถามที่ตัวกรรมการโดยเฉพาะกรรมการอิสระเนี่ยบอกเฮ้ยพวกคุณทำอะไรกันบ้างอะ
ค่ะ อืม
ทำไมคือไม่คิดที่จะพัฒนาในส่วนของการกำกับกิจการดูแลของคุณให้มันดีเทียบเท่ากับคนในกลุ่มเดียวกับอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับอันนั้นคือตัวคุณภาพ ในส่วนของตัวตัว ซี จี ตัว corporate governance แต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของตัว สภาพคล่อง การเพิ่มทุนการใช้เครื่องมือทางการเงิน
ค่ะ
ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะฮะว่าปีนี้เนี่ย warrant เนี่ยจากปีปีหนึ่งมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บริษัทจดทะเบียนที่ออกตัว warrant
ค่ะ
ปีนี้ หกสิบ กว่า
โอ้โหทำลายสถิติอีกแล้วป่ะคะเนี่ย
นะครับเพิ่ม เพิ่มขึ้นสองเท่าทำลายสถิติอีกเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
Stock Dividend เช่นเดียวกันนะครับในในช่วงตลาดขาขึ้นหลายบริษัทก็ต้องการเก็บเงินสดไว้
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้หุ้นกับเป็นเงินปันผลแทนเป็นหุ้นปันผล
อืม ค่ะ
ก็เป็นจุดดีที่เราเห็นได้เลยว่าหนึ่งตัวขนาดบริษัทใหญ่ขึ้นเพราะมีการเพิ่มทุน
ค่ะ
สภาพคล่องมีมากขึ้นจากการที่เพิ่มทุนแล้วเนี่ยมีหุ้นเข้ามาซื้อขายมากขึ้นสองตัวนี้ทำให้ในแง่ของตัว liquidity การซื้อขายต่อวันที่เราถัวเฉลี่ย ห้าหมื่น ล้านสูงสุดในอาเซียน
ค่ะ
สูงกว่าสิงคโปร์นะครับมันก็เป็นส่วนช่วยให้ทั้งบริษัทใหญ่กลางเล็กผมจำได้ว่าตัวเลข หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านที่บริษัทจดทะเบียนที่จดทะเบียนอยู่
ค่ะ
แล้วปีนี้เพิ่มทุนมากขึ้นเนี่ย ประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านมาจากแค่ เซ็ต ห้าสิบ
อืม
คนคิดว่าถ้าแสนห้าหมื่นล้าน มันต้องมาจากบริษัทใหญ่
อือฮึ
ปีนี้ผิดคาด
จาก Facility
เซ็ต ห้าสิบ แค่ หมื่นห้าพัน ล้าน
โอ้โห
มาจาก property fund ประมาณ สองสาม หมื่นล้าน
ค่ะ
มาจากบริษัทที่ไม่ใช่เซ็ตร้อย
ค่ะ
ที่เราเรียก non set ร้อยเนี่ยเกือบ ห้าหมื่น ล้าน
อือหือ
นะครับหนึ่งในสามเนี่ยนั่นแปลว่าบริษัทขนาดกลางที่ไม่ได้อยู่ในหนึ่งร้อยคนแรกเนี่ยเป็นคนที่ขยายกิจการและเพิ่มทุนมากขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในยุคนี้ได้ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วในปีนี้ตั้งแต่ต้นปีนะคะมาจนถึงปลายปีเนี่ยคือมันเหมือนหนังกันคนละม้วน
ครับ
ต้นปีเนี่ย Set Index ก็ขึ้นไปทำสูงสุดนะคะในรอบ
ครับ ครับ
ยี่สิบ ปีแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยเราเจอทั้งเรื่อง
ครับ
คิว อี ทั้งในเรื่องของการเมืองเนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วบริษัทจดทะเบียนจากนี้ต่อไปเนี่ยมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งแค่ไหนตรงนี้มันสามารถสะท้อนได้บ้างไหมคะคุณชนิตคะ
ถ้าย้อนกลับไปใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาเองใช้โอกาสในการที่ตลาดทุน <coughs> มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเพิ่มส่วนที่เรียกว่าฐานทุน
ค่ะ
เรียกว่า equity เนี่ย
อือฮึ
ผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ล้าน จากในอดีตเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับทำให้วันนี้เนี่ยถ้าเราย้อนยุคกลับไปเปรียบเทียบเมื่อปียุคฟองสบู่ตอนต้มยำกุ้งเนี่ย
ค่ะ ปีเก้าเจ็ด
ตอนนั้นเนี่ยเรามี หนี้สินต่อทุนเนี่ยเป็นสัดส่วนสูงถึง ห้าถึงหก เท่า
ค่ะ
วันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดสองเท่านั้นเอง
โอ้ต่ำมากเลย
นะครับเพราะว่าฐานทุนเขามีการขยาย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะกู้มากขึ้นแต่ รอบนี้ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกคนยังเกิดทันยุคนั้นยังเป็นผู้บริหารยุคนั้นทำให้เขายังจำได้
อือฮึ
ว่าเขาเคยกู้เยอะแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขา
ค่ะ
ถ้าเกิดมันทิ้งห่างไปนานเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นผู้บริหารยุคที่สองเนี่ยอาจจะจำไม่ได้ว่ายุคนั้นเกิดอะไรขึ้นทำให้รอบนี้เนี่ยสังเกตได้ว่าความเข้มแข็งหรือในแง่ของตัว capital structure ของบริษัทจดทะเบียนนั้นดีขึ้นครับ
ค่ะทีนี้จากปีนี้เราก็ไปถึงปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
นะคะเรามีการตั้งเป้ายังไงบ้างคะว่าปีหน้าเนี่ยปัจจัยเสี่ยงก็ค่อนข้างที่จะเยอะตัวเลขเศรษฐกิจไทยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะปีนี้ก็ต่ำกว่าคาดด้วยแล้วก็เรื่องของ คิว อี ก็มีการ taper หรือว่ามีการค่อยๆลดมาเรื่อยๆเขาบอกว่าไอ้ตัวตลาดในกลุ่มทิปเนี่ยเงินไหลกลับไปแล้วปีนี้ไม่น่าที่จะโตได้มากตรงนี้มีความหนักใจบ้างไหมคะ
ความหนักใจมีเสมอครับแต่ว่าเราเองจะไปเสพสภาพคล่องของ คิว อี มากเกินไปก็ไม่ได้แล้ววันนี้พอ คิว อี เขาเริ่มประกาศแล้วมีการทยอยเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าทุกคนได้เริ่มเข้าใจความคาดหวังที่เฟดได้สร้างไว้
ค่ะ
ทำให้ทุกคนไม่แพนิค
อือฮึ
นะครับทุกคนก็ต้องกลับมาดูตัว fundamental ว่าในตัวบริษัทเหล่านั้นเนี่ยที่เราจะไปลงทุนหรือว่าเราลงทุนอยู่เนี่ยเขาจะสามารถเติบโตไปพร้อมกับยุคที่
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเรามาติดตามรับชมแถลงการจากสอรสกันเลยค่ะ